หรือว่าเรามา
วันนี้มาร่วมงานครับผม
มองกลางลูกเออเป็นไงบ้างกับคอนเซปต์งานปีนี้2025
ก็ดีใจที่ได้มางานในปี 2025 นี้ครับผมปีที่แล้วก็มาเหมือนกันผมดีใจมากๆครับผมที่ได้ร่วมงานด้วย
เออ เออ เขาบีบไหมว่าคอนเซปต์วันนี้ต้องเป็นไงเสื้อผ้าหน้าผม
แฟชั่นครับ
เออ
ตอนนี้นิตยสาร GQ เป็นแบบเป็น one of the top ของ magazine แฟชั่นอยู่แล้ว
เออ
แล้วลุคเราวันนี้เป็นยังไงคะ
หน้าหนาวของ winter ครับ มีผ้าพันคอด้วย
หนาวมากไหมลูก
มากไหมพี่ร้อนมากเลยตอนเนี้ย
เออหนาวมากไหมลูก
พี่ร้อน
ในช่วงเนี้ยกรุงเทพอากาศดีนะครับพี่ เป็นช่วงที่ผมชอบที่สุดแล้ว
ดีที่ไม่ตาย
พี่รู้สึกว่า
ดี
ขอโทษได้ยินเหรอพี่ขอโทษ
ได้ยิน
อากาศดี
อากาศดีจริงครับ
พี่ขอโทษ
ชอบชอบก็มา
เออ
look winter ครับผมมีผ้าพันคอครับ
เออ
แล้วก็ all black silhouette
อ่ะเป็นไงบ้างเราไม่เจอไมกี้เพราะรายการเพิ่ง
เพิ่งจบไปใช่ครับผม
จะเออเราร้องไห้ด้วยนี่
เอ้า <laughs> ครับผมก็ เป็นครั้งแรกที่ได้รับบทบาทเป็นพิธีกรครับผมก็เป็นการทดลองงานครับ
รายการช่องนู้นขึ้นมาครับ
เป็นไง
ใช่
มันเป็นไงบ้าง
ผ่านไหม
เออแต่ละ EP มัน
คิดว่าผ่านไหม
คิดว่าผ่านไหมเหรอสำหรับตัวผมเองผมยังรู้สึกว่า มีข้อบกพร่องอยู่เยอะพอสมควรครับผมก็อาจจะต้องใช้เวลา
อืม
เรียนรู้อีกเยอะๆเลยครับผม
อืม
จากรุ่นพี่เลย
มันเป็นไงบ้างในแต่ละ EP ที่เราทำเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราอยากทำเพราะว่าอยากเป็นพิธีกร
คือจริงๆอ่ะผมพูดเลยนะว่าตอนแรกที่ติดต่อมาผมไม่กล้ารับตอนแรกกะจะปฏิเสธด้วยครับเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้จริงๆคือผมรู้สึกว่าผมพิธีกรมันยากมากๆนะ แล้ว อันนี้พูดในมุมมองของตัวเองนะผมเป็นเด็กด้วยผมเพิ่งจะ22แล้วการที่ไปเข้าแบบพิธีกรแล้วพิธีกรต้องเล่นกับคนที่แบบต่างอายุหรือเล่นกับรุ่นใหญ่เนี่ยบางทีเรามีความไม่กล้า
ว่า
ใช่ก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะครับผมแต่ว่าพอได้มาลองงานเนี่ยขอบคุณทาง Workpoint กับช่อง3มากๆที่ให้โอกาสนะครับได้
อืม
มันสนุกมากๆจริง
อืมเห็นตอนจบอีอันสุดท้ายเราร้องไห้
ๆครับผม
มันเป็นยังไงบ้างความซาบซึ้งมันทำไมน้ำตามันไหล
โหคือมันด้วยเป็นรายการใหม่ด้วยครับผม The Upgrade เป็นรายการใหม่มากแล้วก็ตอนนั้นนะการถ่ายทำยังไม่ได้คล่องตัวมากคือผมถ่ายกันจนแบบ วันนั้นน่ะเลิก ตี 4:30แล้วแบบไม่ไหวแล้วคือผมวิ่งงานด้วยตอนนั้นอ่ะ
อ่า
ใช่คือมีถ่ายตอนเช้าผมตื่นแต่ตี 5ถ่ายแล้ววิ่งโอ้โหมันแบบ มันเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมากๆครับผมแล้วพอมันจบอ่ะ
โอน
ก็รู้สึกเป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งครับผม
อ่า
ภูมิใจแล้วกันครับที่ตัวเองทำได้ครับ
อืม อืมอย่างพอมันจบแล้วเราได้มาดูตัวเองเรารู้สึกว่า เราต้องเพิ่ม skill ตรงไหนเพื่อที่รู้สึกว่าให้ไปอีกขั้นหนึ่งหรือมันได้ skill อะไรเพิ่ม
โอ้โห คือ ได้ skill เพิ่มเยอะมากครับผมการเป็นพิธีกรมันไม่ได้มีแค่พูดตามสคริปต์อ่ะ
อืม
มันคือการสดเยอะมากครับ
สดมาก
รายการนี้สดเยอะมาก แล้วก็คือเราต้อง handle แบบอารมณ์ของคนที่มาร่วมงานกับเราแล้วก็ เราต้องมองในมุมมองของคนดูด้วยว่าบางทีคนดูเขาอยากจะรู้อะไรบ้างอยากจะเห็นหรืออยากจะถามอะไรเราก็ต้องเป็นสื่อกลางในตรงนั้น แล้วก็ต้องคุมทั้งหมดแล้วก็สรุปรวบจบอะไรอย่างเงี้ยมันได้ทักษะ เยอะอยู่เหมือนกัน
อย่างพี่บอยก็เพิ่งเข้ามาทำรายการสดเหมือนกันได้มีปรึกษากันไหมพี่บอยบอก
มันเริ่มเด่น
พี่บอยปกรณ์ใช่แต่ว่าคือในช่วงถ่ายทำอะพี่บอยปกรณ์วันนั้นเขาเป็นโค้ชบทบาทเขาเป็นโค้ชแล้วเขาจะยุ่งมากๆคนที่ผมปรึกษาเยอะที่สุดคือพี่นุ้ยครับ
เออ อืม อ๋อ
ก็ เขาให้คำแนะนำว่า คืออย่างผมอะที่ผมได้เลยก็คือวิธีการจำสคริปต์ของพี่นุ้ยเพราะพี่นุ้ยเก่งมากจริงๆจำแบบหนึ่งหน้า A4 เขาจำแป๊บเดียวได้เลยท่อง2 ทีได้ ผมก็เลย
แล้วเราอ่ะจำได้ไหมคะ2 นาทีเหมือนกัน
โอ้โห2 นาทีอะไรล่ะ2 นาทีผมยังอ่านได้บรรทัดเดียวอยู่เลย
ไม่แต่ปกติเราก็เป็นคนไทยไปเรื่อยได้เหมือนกันนะเวลาเราพูดอ่ะ
ได้แต่ว่าพิธีกรมันไปเรื่อยเยอะไม่ได้ครับใช่คืออย่างน้อยถ้าไปเรื่อยมันก็ต้องอยู่ในสโคป
เรื่อยไม่ได้
ยากอยู่ครับผมยังมีโอกาสได้พัฒนาอีกเยอะครับ
อย่างพิธีกรมันทำให้เราเปลี่ยนบุคลิกภาพไหมคะ
คือได้
ด้วยครับด้วย
จากที่เราเคยเจอจะแบบ
ก็ พิธีกรในอุดมคติสำหรับไมกี้แล้วจะต้องยืนหลังตรงแล้วก็
อ๋อ
พูดจาฉะฉาน
ช้า
ใช่ก็ เหมือนพิธีกรก็เป็นสื่อทางภาษาอีกหนึ่งรูปแบบเหมือนกันครับผมที่
ซึ่งเรารู้สึกว่าเราได้รับตรงนี้ไหมตอนนี้ skill
ด้วย ใช่ครับคือรู้สึกว่าต้องพูดชัดขึ้น เสียงดังขึ้นแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
แต่คือจะไม่เป็นไมกี้ที่พูดไปเรื่อยแล้ว
สุดท้ายก็เป็นผมเหมือนเดิม
<laughs> แต่ว่าคือแค่ว่าพูดจาช้า
ใช่แต่ว่าในช่วงเวลาการทำงานก็พยายามให้อยู่ในสโคปของการทำงานครับใช่ครับ
แต่พอเลิกทำงานแล้วก็
ก็ยังเป็นผมนะครับจริงๆก็ผมก็เป็นผมนี่แหละ แค่เป็นผมที่โฟกัสงานกับ
เออแต่ดูเป็นไมกี้
ผม
แต่ดู
ที่โตขึ้น
ในชีวิตจริง
แต่เราดูนิ่งขึ้นนะดูแบบดู
ชุดรัด ดูแบบ
แบบ
ห้ามคอน
อ๋อชุดรัดอ๋อชุดรัดอ๋อ
อ๋อชุดรัด
อ๋อ
ชุดมันรัดอ๋อก็เลยนิ่ง
โอเค
รัดคออยู่รัดคออยู่
ใช่ใช่
อ๋อคือเป็นที่ชุดไม่ได้เป็นที่นะ
ไม่ไม่
ทุกคนจะดึงดราม่า
ครับ
เออ
แต่ปีหน้าเขาบอกว่าแบบไมกี้จะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง
พี่โอ
เออพี่อยากถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน
แล้ว
moment นั้นที่รู้สึกว่า
ทำไมถึงเล่า
ก่อนหน้านี้เออก่อนหน้านี้
อยากกลับมาเป็นตัวของตัวไมกี้
อ๋อ
หนูเป็นใครอ่ะ
ก็คือว่า หลายๆคนอาจจะได้เคยฟังสัมภาษณ์ผมที่ผมบอกว่าผมอยากกลับมาทำงานอยากเป็นนักแสดงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือจริงๆแล้วอ่ะผมก็ไม่ได้มีเจตนาให้มันนำเสนอออกไปในรูปแบบนั้นนะให้รู้สึกว่ามันเศร้าหรือรู้สึกว่ามีเป็น
อ่า
ที่ผ่านมาไม่ดี
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือ ที่ผมพูดเป็นความจริงคือผมอยากกลับมาทำงาน แล้วในคำถามในคลิปนั้นนะครับผมเขาถามว่าปีหน้าเห็นตัวเองเป็นยังไง
อ่า
อยากเห็นตัวเองในมุมไหนผมก็เลยอยากบอกว่าอยากเห็นตัวเองในมุมที่กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งกลับมาจริงจังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ผมมีโปรเจกต์เซอร์ไพรส์แต่ผมพูดไม่ได้
เฮ้ย
ไม่แต่พอคนฟังข้อความนั้นคนก็จะตีความไปว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไร
ใช่
เออว่าแบบหนูเศร้า
ขึ้นกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หรือเปล่า
ผมรู้สึกว่ามันเป็นวัฏจักรของการทำงานอยู่แล้วนะครับคือ เราอย่างผมเป็นนักแสดงผมอาจจะเล่าได้ละเอียดในฝั่งนักแสดงคือเราทำงานเราถ่ายทำช่วงเวลาถ่ายทำก็นานมาก แล้วก็ต้องตัดต่ออีกแล้วก็โปรโมทอีกแล้วก็ละคร on ใช่ไหมครับแล้วพอละคร on จากไปปุ๊บ โชคดีละครติดกระแสก็อาจจะอยู่ต่อสักพักนึงแต่สุดท้ายแล้วคือละครมันมาใหม่เรื่อยๆอยู่ดี
อืม แต่ที่ผ่านมาเราก็เป็นตัวเองไหมหรือว่าเรารู้สึกว่าเราที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นอย่างที่เรา
เป็นวัด ก็เป็นตัวเองนะครับคือจริงๆการทำงานผมมีความสุขมากครับผมไม่ได้มองเลยว่าผมแบบตกงานไม่ได้มองว่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันเป็นวัฏจักรที่เป็นอยู่แล้ว
อืม มันเข้าใจใช่ไหมว่าตอนเนี้ยคือวัฏจักรมันเป็นแบบนี้เป็นแบบที่เราอาจจะไม่ได้มีงานเหมือน
ใช่ครับ
เหมือนเดิม
แต่ยังอยู่นะครับ
พี่ก็ว่าไม่ได้ไปไหน
อยู่ยังอยู่
ยัง
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่แต่หมายถึงว่าจากที่เมื่อก่อนคนจะแบบเห็นไบกี้ติดกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ ใช่ ก็ครับผมก็ยังมีจุดมุ่งหมายเดิมคือผมอยากเป็นนักแสดงที่ดีแล้วก็อยากจะสร้างผลงานให้ออกมาดีที่สุดครับผม ก็หวังว่าปีหน้าน่าจะมีอะไรสนุกได้ติดตามกันอีกเยอะเลยครับ
จริงเหรอคะท่า จริงเหรอ
จริงเหรอ
ไม่เพราะว่าเห็นกลับบ้านไปชาร์จแบตมาด้วย
จริงเหรอ
แล้วพาคุณพ่อ
ครับผม ใช่ไปหาคุณ
อาการคุณพ่อเป็นไง
ใช่
พ่อมา
บ้างลูก
เออ
อาการคุณพ่อตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากแล้วครับผมตอนนี้ก็
เออ
เพิ่งทำบ้านใหม่ให้คุณพ่อได้กลับมาอยู่ที่บ้าน
เออเป็นไงบ้างท่าน
อืม
แข็งแรงเราดูแลอย่างดี
เออกี่เปอร์เซ็นต์
ก็แข็งแรงนะครับผมรู้สึกว่าเขามีความสุข มากที่สุดตอนนี้แหละ
เอ้า
คือใช่
เขาภูมิใจในลูกชายคนนี้บ้างไหม
ยังไงบ้าง
ก็พยายาม
เอ่ย
ให้เขาก็ดูข่าวดูอะไรผมคิดว่าสัมภาษณ์นี้เขาก็น่าจะได้ดูครับ
อ๋อเหรอ
อย่างเมื่อกี้บอกพ่อจะมีความสุขมากเขาไม่อะไรที่มันรู้สึกว่าเราสัมผัสได้ว่าเขาจะ
ช่วงนี้เขามีความสุข
เออ
happy
เขามีคนดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลย
หรอ
เออเออ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เขาเหมือนได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับครอบครัวจริงๆ ก็เห็นจากแววตากับ
อ๋อ
การแสดงออกของเขาเลยว่าเขามีความสุข
เออ
แต่ว่าพ่อชอบดูละครไมกี้เหรอ
เออ
พ่อชอบดูหนังมาก
อ๋อเหรอ
เขาอยากให้เราเล่นหนัง
ใช่ เขายังบ่นกับผมอยู่เลยตอนที่ละครออนแล้วแบบไม่มีซับอ่ะ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อภาษา
เออ
ใช่เขาอยากอ่านซับภาษาอังกฤษมันก็เลยแบบไปดูในแบบว่าแพลตฟอร์ม
เออ
อ๋
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อ
อ่ะ
เดี๋ยวปีหน้ามีหนังให้พ่อดูเนาะ
แล้วเราเป็นไงเรากลับไปชาร์จแบตแล้วมันได้กลับมายังไงบ้าง
ก็ดีครับผมก็จริงๆเป็น part ที่ผม ปลอดภัยรู้สึกปลอดภัยที่สุดก็คือการได้อยู่กับครอบครัว
อืมกลับมาครั้งนี้เป็นไงบ้างเต็มที่แม่ให้กำลังใจยังไง
เต็มที่ครับเต็มที่
แม่บอกว่าไงบ้าง
ที่บ้าน support อยู่แล้วครับ แม่บอกว่ารอดูอยู่นะ
เออ แล้วบอกอยากบอกใครไหม
อยากบอกอะไรครับ
อยากบอกใครไหมว่าปีหน้าคือแบบจะยังไงจะได้เห็นอะไร
ปีหน้า ก็น่าจะได้เห็นผมในอีกมุมหนึ่งที่ผมอาจจะยังไม่เคยทำ อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดได้เยอะที่สุดแล้วแล้วก็น่าจะมีโปรเจกต์ อีกหลายๆอย่างให้ทุกคนได้ติดตามชมครับ
ยังเป็นของช่องไหมคะ
เออ
ยังอยู่กับช่องครับ
ถามว่าจะเป็นโปรเจกต์ของช่องไหมยังอยู่กับช่องคืออะไร
ก็จบไปแล้วพี่เพราะว่าคำถาม
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อะไรอะไร
ที่ อืม
ใช่ใช่
โอเค โอเคขอบคุณครับไมกี้ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เจอครับ